ในเรื่องของสมรรถนะการคิดในเชิงกลยุทธ์ เป็นหนึ่งใน สมรรถนะประจำผู้บริหารที่ท่านจะต้องมีความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบนะครับ ซึ่งในวันนี้ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องของ แนวข้อสอบ ในเรื่องของการ มีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์นะครับ ก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดก็ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่ง มีไลฟ์สดใหม่ๆก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านนะครับ เริ่มต้นแบบนี้ครับ ในคำถามที่เป็นแนวข้อสอบในเรื่องของ สมรรถนะ การคิดในเชิงกลยุทธ์ สมมติว่าท่านไปเจอสถานการณ์แบบนี้ครับ ในคำถามถามว่า เหตุการณ์น้ำท่วม อาจจะเป็นน้ำท่วมขังหลายวัน ประชาชนเดือดร้อน และคำถามก็ถามว่าแล้วท่านจะทำอย่างไร มาดูตัวเลือกครับ ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือเร่งระบายน้ำทันทีโดยที่ไม่ต้องประเมินอะไร รีบทำเลย ตัวเลือกที่สองบอกว่าเก็บข้อมูล พื้นที่ท่วม จุดอุดตัน ปริมาณฝน และความต้องการของประชาชนและวางแผนแก้ไขทั้งระยะสั้น แล้วก็ระยะยาว ข้อต่อมาครับบอกว่า รอให้หน่วยงานอื่นเสนอแผนก่อน เรื่องที่สี่ว่าโทษฝนตกหนักเป็นเหตุสุดวิสัย ในข้อนี้ จะเป็นการวัดถึงวิธีการในการแก้ไขปัญหาของท่านที่เป็นการคิดในเชิงกลยุทธ์นะครับว่าท่านจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร หลักในการคิดครับ วิธีการในการคิดหาคำตอบในข้อนี้เนี่ยท่านจะต้องนำเอา วิธีการคิดที่เป็นการคิด ในเชิงระบบ คำว่าการคิดในเชิงระบบก็คือการคิดในภาพรวมครับ ไม่ใช่แก้ปัญหาเป็นแค่จุดใดจุดหนึ่งหรือไม่ใช่เป็นแค่การเป็นการแก้ไขปัญหาที่เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่ต้องคิดในภาพรวม เรียกว่าคิดอย่างเป็นระบบนั้นคนที่มีสมรรถนะในการเป็นผู้นำ มีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ท่านจะต้องคิดในภาพรวมครับคิดเป็นระบบครับ โดยอาศัยเทคนิคว่า เราจะต้องฟังข้อมูลเก็บข้อมูล ในโลกปัจจุบันคนที่มีข้อมูลมากที่สุดนะครับจะเป็นคนที่สามารถที่จะจัดการแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ก็เป็นเป็นสถานการณ์ที่เราจะต้อง มา วิเคราะห์เห็นว่าเฮ้ยเราต้องมีข้อมูลนะ ข้อมูลมาจากไหน ข้อมูลก็หนึ่งมาจากการศึกษาค้นคว้าในโซเชียลได้ในช่องทางต่างๆที่เราสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าได้รวมไปถึงการไป รับข้อมูลจากประชาชนผู้ที่รับผลกระทบว่าสิ่งที่ประชาชน มีข้อมูลอยู่นั้นเนี่ยอะไรบ้างความต้องการของเขาอะไรบ้างนี่ก็เป็นเทคนิคในการแก้ไขปัญหา จากนั้นครับก็มาวางแผนในการแก้ไขปัญหา การวางแผนในการแก้ไขปัญหาก็ต้องวางแผนในการแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้น แล้วก็การวางแผนแก้ไขปัญหาในระยะยาว เราจะต้องเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ ผู้บริหารที่มีสมรรถนะจะต้องรับผิดชอบในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ตนทำหรือลูกน้องของตนทำเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบ ไม่โยนความผิดไปให้คนอื่น แล้วก็ไม่รีบสั่งการแบบไร้ข้อมูล นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ท่านสามารถนำไปวิเคราะห์ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการ เตรียมตัวที่จะสอบ ในรอบที่จะถึงนี้ ถ้าหากว่าดูตามตัวเลือกนะครับในตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่า เร่งระบายน้ำโดยทันทีโดยที่ไม่ต้องประเมินอะไร การเร่งระบายน้ำโดยทันทีเนี่ยนะครับก็จะสื่อเห็นว่า ท่าน เดาครับ รีบทำ งั้น ในการเป็น ผู้นำที่มีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ยถ้าหากว่าไม่มีข้อมูลไม่มีความชัดเจน อย่าเดาอย่ารีบครับ สมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์อาจจะบอกว่าถ้าหากว่าท่านเจอคำถามทันทีเนี่ย ท่านเจอคำถามเนี่ยท่านจะต้องไม่ตอบคำถามนั้นทันที ต้องต้อง คิดก่อน เพราะว่าการทดสอบในครั้งนี้นะครับที่บอกว่าเป็นการทดสอบสมรรถนะเนี่ย ก็คือเป็นการทดสอบถึงวิธีการคิดของท่านนะว่าท่านมี วิธีการคิดอย่างไร ท่านมีการคิดเป็นระบบไหมหรือมีการคิดแบบไหนอย่างไร การทดสอบสมรรถนะเนี่ยเป็นการทดสอบถึงวิธีการคิดของท่าน ต้องคิดเป็นครับ ต้องคิด ในลักษณะของผู้ที่มีสมรรถนะ ถ้าไป เร่งทำโดยที่ไม่ประเมิน ก็เกิดความเสี่ยงต่อความผิดพลาดในการทำงานเกิดความเสี่ยงต่อการผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่งั้นเราจะต้องประเมินก่อน ประเมินความเสี่ยงก่อน ต้องมีข้อมูลก่อน ต้องมีข้อมูลนะครับ แล้วก็ การมีข้อมูลนะครับผู้นำยุคใหม่เนี่ยต้องทำงานบนฐานข้อมูล ช่วยคนได้ตรงจุด ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีข้อมูลท่านไปคาดเดาหรือไปตัดสินใจตามความคิดของท่านอาจจะเกิดความผิดพลาด ในการเป็นผู้นำที่มีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ ไม่รอ ไม่ผลักภาระ คำว่าไม่รอไม่ไม่ผลักภาระเนี่ยนะครับก็คือ เทคนิคหนึ่งครับในเรื่องของการทำงานในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนท่านจะต้อง ไม่ประวิงเวลา ในการให้ความช่วยเหลือประชาชน เมื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อน จะต้องพร้อมที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือประชาชนแต่ต้องเป็นการช่วยเหลือประชาชนภายใต้ กรอบของ ระเบียบข้อกฎหมายที่สามารถให้เราทำได้นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ไปโทษ ไม่ไปโทษคนอื่นหรือไม่ไปโทษสิ่งอื่น จะต้องมีภาวะของความรับผิดชอบ ไม่โยนความผิดไปให้คนอื่น ซึ่งในคำตอบในข้อนี้นะครับ วิธีการที่จะทำให้ท่านไป ตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับก็คือ ท่านจะต้องวิเคราะห์ สถานการณ์ แล้วก็ใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริง แล้วก็ ท่านจะต้องทำแผน ทั้งในระยะสั้นในระยะยาว แล้วก็ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ รับฟังเสียงของประชาชนนะครับว่าว่าประชาชนนั้นคิดอย่างไรต้องการอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ การที่ท่านจะต้องตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบที่แสดงให้เห็นถึงการเป็นผู้นำที่แก้ปัญหาในเชิงระบบนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ คนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับก็จะ ทำความ เข้าใจถึงหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์การตัดสินใจในการเลือกคำตอบแต่ข้อนี้นะครับเป็นการคิดในเชิงกลยุทธ์ สูตรจำง่ายๆครับแล้วก็นำไปใช้ในห้องสอบได้จริง เอาหกคำนี้ครับนี่ท่านที่กำลังรับชมสดอยู่นี้ท่าน เซฟคลิปนี้เอาไว้ เพื่อที่จะฟังซ้ำทวนซ้ำ ให้เกิดความเข้าใจนำไปใช้ในห้องสอบได้จริง หนึ่งก็คือ การตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาท่านจะต้องมีข้อมูลครับ ท่านจะต้องฟังเสียงประชาชน ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ท่านจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้าไม่ด่วนในการทำงานโดยที่ไม่มีการวางแผนล่วงหน้ามันต้องมีแผน หลักในการวางแผน พี ดี ซี เอ ท่านต้องทำความเข้าใจ แล้วก็แก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นในระยะยาว ไม่ประวิงเวลาไม่รอ ไม่โทษคนอื่น อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ ท่านนำไปใช้ในห้องสอบได้จริงซึ่งของ ในในแต่ละข้อในแต่ละตัวเลือก ก็จะใช้เทคนิคในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบเนี่ยต่างกัน หรือว่าการทดสอบสมรรถนะเป็นการทดสอบถึงคุณลักษณะหรือการทดสอบถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของท่านภายใต้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จ ที่ จะทำให้ท่านท่องจำแล้วก็ไปตัดสินใจในเลือกคำตอบในห้องสอบ แต่หลักการที่ท่านได้จากการเรียนรู้กับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยท่านไปปรับใช้ในห้องสอบได้จริง ท่านที่ เรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนแล้วก็ประสบความสำเร็จก็รีวิวกลับมาให้ก็สื่อให้เห็นว่า หลักการที่ท่านได้รับการฝึกฝนได้รับการ พัฒนาศักยภาพของท่านเนี่ยนำไปใช้ได้จริงในห้องสอบนะครับทั้ง ในชีวิตจริงในการทำงานด้วยนะครับแล้วก็ในในห้องสอบด้วย ในในกลุ่มเรียนรู้ออนไลน์พี่ก็จะให้เทคนิคแบบนี้ในไปแต่ละข้อแต่ละข้อไปนะครับให้วิธีคิด ถึงแม้ว่า ข้อสอบเนี่ยจะเป็นภาษาไทยก็จริงอยู่แต่มันเป็นหลักของสมรรถนะเราต้องมีวิธีคิดมีทักษะมีเทคนิคในการคิดในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบนะครับ ดูตัวอย่างนี้ครับ คำว่าโครงการทำงานล่าช้า แล้วท่านจะทำอย่างไร ประชาชนร้องเรียนนะครับโครงการก่อสร้างล่าช้าเป็นเวลาหกเดือน ท่านจะทำอย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่งมาแล้วครับไปโทษคนอื่นครับโทษผู้รับเหมาว่าทำงานไม่ทัน อันนี้เท่ากับว่าท่านกำลังโยน ความผิดไปให้ผู้รับจ้าง ซึ่งการไปโทษคนอื่นหรือโทษตัวเองหรือโทษลูกน้องหรือไปโยนความผิดไปให้คนอื่นเนี่ย เป็นลักษณะของไม่ใช่ผู้นำที่มีสมรรถนะ ในเรื่องของการเป็นผู้นำเลยนะครับ งั้นหลักการอย่างหนึ่งเราไปทำข้อสอบในห้องสอบเนี่ยเจอคำว่าโทษคนอื่นเนี่ยนะครับเราตัดทิ้งไปก่อนได้เลยนะครับ ไม่ไม่โทษคนอื่นนะครับโดยเอาหลักการนี้ ในสถานการณ์ในการทำงานที่ล่าช้า นะครับ หนึ่งวิเคราะห์ครับว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไร สอง ประชุมครับ การประชุมเนี่ยนะครับโดยเห็นว่าคำว่าประชุมเนี่ย จะต้องมีคนมากกว่า สองคนที่จะมา ประชุมกันที่จะมาพูดคุยกัน นั่นแสดงว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเราจะไม่ตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา ที่ตัวเราเพียงแค่คนเดียว จะต้องให้เกิดการมีส่วนร่วมครับ ที่สำคัญคนที่เป็นผู้นำในการทำงานจะต้องมีแผนครับ มีความเร่งด่วนก็คือไม่ประวิงเวลา มองถึงการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องมีความโปร่งใสครับ นี่ก็คือหลักการเทคนิคที่ท่านนำไปใช้ ในการเตรียมตัวสอบ ในการทดสอบสมรรถนะในรอบนี้และท่านก็นำเอาเรื่องนี้ไปใช้ได้จริง นะครับ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์ท่านจะได้หลักการคิดได้วิธีคิด พัฒนาศักยภาพของท่าน แบบนี้ในทุกๆวันนะครับในช่วงเวลา สามทุ่มสิบนาที เราก็จะมาเรียนรู้ออนไลน์กันนะครับนอกจากเรียนรู้ออนไลน์ที่เป็นการบรรยาย เอาสถานการณ์จริง เอาข้อสอบในรอบที่แล้ว มา ถ้าไปเห็นว่าข้อสอบถามแบบนี้นะแล้วก็เราจะเอาหลักการนะครับ คือเราไม่ไม่คาดหวังว่าข้อสอบเนี่ยจะออกเหมือนเดิมแต่หลักในการคิดท่านสามารถที่จะเอาหลักการคิดเหมือนเดิมไปปรับใช้ในห้องสอบได้ ท่านที่ ไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการเตรียมตัวสอบ ด้วยการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้นะครับ ดู รายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับรวมไปถึงพี่วุฒิมีตัวอย่างแบบทดสอบออนไลน์ก็เรื่องของสมรรถนะให้ท่านได้ฝึกทำสนุกๆนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบก็จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดต่างหากนะครับแยกติวตามตำแหน่งระดับสังกัดครับคลิปนี้สวัสดีครับ